Okay, this is the place.
เออโอเคภาษาไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Pacify นะครับ วันนี้เรามากับอาร์ต Regalia เช่นเคยนะ แต่อาร์ตเขาเล่นมาแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้เล่น
Check the side of the house. It looks like there's an entrance into the basement.
จะพยายามช่วยหล่อนแต่ฉันล้มเหลว
ไอที่บอก
ฉันยอมแพ้ ฉันสาบานว่าจะนำอะไรเกเช่นคืออะไรวะ
เกเช่นคือเมียเจ้าของบ้าน
อ๋อ กลับมาและฉันกลัวว่าเด็กสาวจะหายไปตลอดกาล
เราต้องเราเก็บไม้ไว้สำหรับเหมือนประมาณว่าเผาไปเผาไอ้ตุ๊กตาเวนนี่และตุ๊กตาเวนนี่คือตุ๊กตาที่เราต้องเผาเป็นตุ๊กตาที่เป็นสีเหนือคือเราเอาไว้ปกป้องตัวเองจากผีแล้วบอกไว้ก่อนว่าผีเวลาแบบตุ๊กตาโดนเผาไปเรื่อยๆตัวแบบจะโคตรโหดเลยมันจะกลายเป็นตัวแดงๆเลยจะแบบรวดเร็วอะวิ่งวิ่งหนีไม่ทันอะ
โอ้ ได้ คี
ให้ลองไขดูทีละห้องทีละห้อง
กุญแจห้องโถง
อ๋อห้องโถงก็อยู่ชั้นบนแต่อันเนี้ยคือห้องห้องเผาห้องเผาคือตรงนี้
นี่ไงเราเข้าในบ้านได้เลยเนี่ย ตุ๊กตาเต็มเลย
เฮ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาวิ่งตุ๊กตาวิ่งไอ้ตุ๊กตาเวน
<laughs> ไหนผีอยากเจออ่ะ อยากเจอครับ
เนี่ยเนี่ย ฮิวฮิวไอ้ตุ๊กตาสีเนื้อเนี่ยคือเอาไปปกป้องตัวเองจากผีผีมันจะฆ่าเราไม่ได้เฮ้ยนั่นไงข้างหลังคิวนั่นน่ะผีตอนมันจะไม่กลายร่างมันจะทำอะไรไม่ได้แต่ตอนมันกลายร่างอะมันจะมันจะขอมาฆ่าฮิว
ไหนทำไมมึงเตี้ยอย่างวะไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยอย่าไปผลักไปผลักครับมันจะกดเร็วถ้าผลักมันจะกดเร็ว
โอ๊ย อ๋อโอเค
คิวมาไขประตูนี้
ใครไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
นี่ไง เหมือนจะเป็นห้องลงข้างล่างนะ
เจ๊หมด
ห้องอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้คือทางที่เรามาทางที่เรามาทางที่เราเดินขึ้นมามันน่าจะเป็นห้องเชื่อมอันนี้ไงทางลงข้างล่าง
อ๋อเหรอ สวย
นี่ไงเจอกุญแจ
ไหน
กุญแจห้องนอนกุญแจห้องนอนคือเอาไปไขห้องนอนได้เดี๋ยวขอสำรวจข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยไปไขห้องนอน
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมันคลั่งแล้ว
เราต้องทำไง
มันคลั่งแล้วตอนนี้มันฆ่าเราได้วิ่งหนีมัน
เราตีมันได้ไหม ต่อยมันอะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
มันมืดเหลือเกินอะไฟฉายอะไร ขอคบเพลิงได้ไหม จะได้สว่างหน่อย
เสียงเสียงกลแบบนั้นคือเสียงมันมา
แต่ผมยังไม่ได้ยินนะ เฮ้ย มันเปิดประตูได้ไหม
เปิดได้เปิดได้ก็คือไอ้พวกนี้นี่มันพยายามเล่นมนต์ดำไว้เพราะเหมือนประมาณว่ามันจัดงานศพใช่ปะเฮ้ยอยู่ข้างบนนั่นนั่นนั่นเลยห้องโถงนั่นเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว มันมืดอะมันผมมองไม่เห็นอะถ้าตายนี่คือยังไง
ไงได้คิวว่าจะกลายเป็นตุ๊กตาเว้ยถ้าเราต้องเผาคุณตุ๊กตาเราถึงจะฆ่ามันได้ใช่ไหมกลับกันถ้าคิวตายเราก็ต้องเผาคิวคิวถึงจะจะเป็นคนใหม่
งั้นผมก็ตายได้สินะ
ใช่แต่ถ้าตายปุ๊บเราจะด่าคิวเพราะเราต้องเป็นคนที่โดนภาระ คิวมาแลกตุ๊กตาไปตุ๊กตาเนื้อไปเออคิวจะได้ไม่ตายเราตายเราจะได้สบายเราได้กุญแจห้องนอนมาเราต้องไขเฮ้ย
<laughs> ตามมา ไฟไฟกระพริบมันล่าแล้วแอบแอบ
ไม่ใช่แล้วคิวแอบกระพริบเองรู้เฮ้ยเฮ้ยเหมือนอยู่แถวนี้เลยเข้ามาเข้ามาแล้วปิดประตูด้วย
<laughs>
<laughs> คือไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะมันเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงไว้แล้วแล้วมันฆ่าภรรยาของเจ้าของบ้านนี้ประมาณนั้นแหละคือประมาณว่าไอ้เจ้าของบ้านนี่มันทำเกี่ยวกับพิธีศพมันก็เลยพยายามเล่นมนต์ดำเพราะว่าอยากจะให้คนรักคุยกันก่อนตายเฮ้ยเฮ้ยเฮียไปเปิดประตูผ่านหน้าไปเลย
ไอ้ตุ๊กตา
ไม่ใช่ตุ๊กตา
เออไม่เห็นโทษที
โอเคคิวคิวต้องแทงแล้วว่ะ
มาดิ ตามมา
เราต้องไปตรงตรงทางที่เราเดินขึ้นมาเพราะว่าห้องนอนมันอยู่แถวนั้นห้องนอนมันมีหลายห้องเราเพิ่งไขไปห้องเดียวเอง
เอ้ยนี่ไง
อ่านี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งอ่านโน้ตอยู่เลยเวรเอ้ย
เจอกุญแจกุญแจ
กุญแจเขาอะไร
ห้องใต้หลังคา
เฮ้ยมันเปิดได้นะห้องล็อกมันก็เปิดได้
นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เข้ามาครับไม่อยากตายครับผมไม่อยากตายครับ
คิวมีตุ๊กตาเนี่ยคิวไม่ตายเราเนี่ยจะตาย
ผมงงกับแมปมากเลย
ทาง
เฮ้ยมันมาหลบก่อนหลบก่อน
ชิบหายแล้วคิวมาแทงให้เราที <laughs> อย่า
ว้าว้าโอ้มันเอาตุ๊กตาผมไปแล้วมันเอาตุ๊กตาผมไปแล้ว
ไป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  คิวมานี่คิวมานี่คิวมานี่
ไปไหนอะ
เอาคิวไปไหนแล้วอะ
อยู่ในห้อง
เอาชิบหายแล้วเดินสวนทางกัน
อาอาอยู่ไหน ไป
เก็บตุ๊กตาเนื้อได้ใช่ไหมโอเค
มันยังยืนอยู่เลย
ไปเดินมา
มันจะไล่อีกไหม
ไม่มันจะไม่กลายร่างไม่มันล่าอีกแน่ๆแต่ไม่ใช่ตอนนี้คิวอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงข้างหลัง
โอ้ย เพียบเลย
เหมือนเจอกุญแจอีกแล้ว
ไอ้กุญแจห้องใต้ดินใช่ปะ
ใช่
ไปไขเลยห้องใต้ดินเอาไปเผาทีนี้เราเผามันได้แล้วแต่เราต้องไปหาไม้ขีดไฟก่อนนี่ไงห้องนี้ไงห้องนี้อันนี้คือห้องเผา
โอเค มา
เออ
ถึงเวลา
มาแล้วเราจะเห็นเห็นว่ามีไม้เราใส่ตุ๊กตาลงไปกด
นี่ไงแม่ขีด
หรือเปล่าวะ
let's go โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เหลือแปดตัว
เป็นไงล่ะมึงจะตายเปล่าวะฮะ
มันจะโหดก่อนหน่อยดิคิวไปไหนแล้ววะชิบหายแล้ว
นี่เอ้ยมีมีไม้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันค้างแล้วมันค้างแล้ว
อยู่หลังผมหลังผมช่องเอ้ยมันมาหาผมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหตรงหน้าเลยเหรอคิวไปไหนแล้ววะ
อยู่ห้องเผาอยู่ห้องเผาเผาไหมเผารัวๆเลยไม่ต้องป้องกันเราเผารัวๆเลย
ตุ๊กตาเนี้ยเหรอ ไปไปป้องกันตันเราจะตายเราชิบหายเลยนะเพราะแบบมันจะวิ่งเร็วมากนี่ไงห้องตุ๊กตาเนี้ย
ลุย
เราต้องหาไม้เราต้องหาไม้ก่อน
ไม้ตรงนู้นไง
นี่ไงหนึ่งไม้
เพราะว่าเผาแล้วเราวิ่งหนีเลยเว้ยไม่ต้องอยู่ เฮ้ยมันเอาแล้วไง
มันข้างแล้วอ่ะไม่ต้องแล้วแหละ
ตายไม่ลำมึงอ่ะฮะ
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดต้องหาต้องหา
เอาแล้วเดี๋ยวผมยืนแทงหน้าประตูเลย
แล้วแต่ว่ามันจะหาเราเจอหรือไม่ถ้ามันหาเราไม่เจอมันก็ไม่เปิด
มันเสียงมันงงหมดเลยตอนเนี้ย
พี่หมู
มานี่
คือเวลามันเดินติดอะไรมันจะวาร์ปเอาเลยไงมันจะไม่เดิน
ในห้องนี้มีอีกไหมผมว่าผมเจออยู่นะ
ตุ๊กตาขาวอะนะ
ใช่
ไม่มันจะมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ยมันหลอก
เฮ้ยมันมาหลังผม
<laughs>
ชิบหายละกูอยู่ข้างหน้ามึงมึงไม่กัดกูไอ้ห่านี่
อ้า
แล้วผมต้องทำไงเอามันเอาตุ๊กตาผมไปแล้ว
แจก เอาชิบหาย <laughs> คิวยกตุ๊กตาให้พีพีเหรอต้องเผาเตาเนี่ยจุดจุดไฟจุดไม้ขีด
ไหนอาร์ตอยู่ไหน ผมต้องไปเอาไม้ก่อนใช่ไหม
เตาเนี่ยไม้กับไม้ขีดไฟอะ
ไม้ขีดไฟอยู่ไหนอะ
หาเอาดิวเราไม่รู้นี่ไงไม้ขีดไฟต้องเผชิญเคราะห์กรรมอีกแล้วสินะ เฮ้ย คิวอยู่ไหน ข้างอีกแล้วเหรอ
อยู่ห้องเผาอยู่ห้องเผา นี่มันอยู่บนหัวผมเนี่ย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มานี่มานี่มานี่เผาเลย เข้ามา
ยังไม่ได้เอาไม้มาเลยถ้าผม
เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
ถ้าผมเก็บไม้ไอ้นี่มันจะอ๋อผมมีอยู่ผมมีอยู่
เฮ้ยเข้าดีวะ
อ้าวผมต้องจับเข้าหรือเปล่า
เข้าเตาเผา เออ
เอา
นี่ไง
เมื่อกี้ผมยืนแท้งให้เลยแต่มันไม่มันไม่ฆ่าผมอะไม่ฉลาด
เออบางทีมันมันเลือกมันเลือกมันโหดขึ้น
ไปหาตัวใหม่กันตามผมมาอย่าห่างมากนะแต่แบบถ้ามันมาข้างหน้าผมวิ่งไปแทงเลย
เฮ้ยตุ๊กตาขาว เราจะเผาเธอทิ้งซะ
มีห้องไหนอีก
ไม่เรามีเรามีไม้เฮ้ยปิด เผาซะ
โอ้ มันทรมานซะเหลือเกิน
เหลืออีกหกเหลืออีกหก หาต่อหาต่อเหลืออีกหก คิวมาเจอแล้วหาหาหาไม้ก่อนหาไม้ก่อนเจอตุ๊กตาแล้วทีนี้หาไม้เออจัดไม้เข้าเตาเผาเฮ้ยรวดเร็วว่ะเฮ้ยยังไม่ต้องยัดก็ได้ยังไหม้อยู่เลยยังไหม้อยู่เลย
นะ ผมมีผมมีผมมี อ่ะอย่าละ ตายไปซ้ำมึงอ่ะเหลืออีกห้าตัว
อือ
ตายรอบสอง้
เฮ้ยโอ
มันเอาตุ๊กตาผมไปแล้วไปไหนแล้ววะ
โอ้ เห็นป่ะตัวตัวมันเล็กลงตัวมันเล็กลงแต่มันวิ่งเร็วขึ้นมากๆได้ยินเสียงมันวิ่งตอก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 เราต้องหา
โอเค เอ้ยผมเจอละตุ๊กตาเนี้ย นี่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 
เออชั้นใต้ดินต่อหาไม้แล้วชั้นใต้ดิน
โอ้ยเลย
เฮ้ย จำกุญแจที่ห้องโถงได้ป่ะเราต้องไปเก็บมากุญแจ
มันยังไม่เห็นเรา
น่าจะ
อาร์ตลอยเนี่ยจริง
คิว ไม้ตรงที่เดิมไม่มี
เฮ้ยมันอยู่ใต้บันไดมันอยู่แต่บันได
ไม่เราต้อง เฮ้ยโอ้โห
มึงเป็นเชี่ยอะไรฮะมันเอาตุ๊กตาผมไปอีกแล้ว
<laughs> นี่ไง ไม้ไม้ไม้เออ เชี่ย
ชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ยอาร์ตอยู่ไหน
โอ้ตุ๊กตาเนื้ออยู่นี่อยู่นี่
อะไรสวย
ตุ๊กตาเนื้อ วิ่งไปแถวเนี้ย
เหมือนจะลงมานะ
เฮ้ย
อาร์ตเผาแบบคนละตัวเลยไหมเผาแบบรัวๆคนละตัวเลยอะ
ต้องหาตุ๊กตา ไม่ได้มันจะเร็วมากๆเราวิ่งไม่ทันแน่ๆเราต้องหาตุ๊กตานี้ไว้ป้องกันเพราะว่าเราวิ่งไม่ทันมัน
ไม่ได้ละ
ตุ๊กตาเนื้อต้องหาต้องหาต้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอาร์ตมาแล้ว
ข้างหลังเราไม่เหี้ยแล้ว
เออเฮ้ยมีไม้อยู่มามาห้องเผามาห้องเผา
ควรเก็บตุ๊กตาขาวก่อนเพราะมันเผาพร้อมกับเราได้
เอาเหรอ
เออ
มันอยู่ชั้นบนหมดเลยตุ๊กตาขาวผมต้องไปหา
ฟังเสียงเวลามันหัวเราะแล้ววิ่งให้ดีๆ
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันข้างอีกแล้ว
มันข้างบ่อยมากเพราะว่าเราไปเผาตุ๊กตามันทิ้งไง
ผมอยู่ชั้นบน
ชั้นบนเลยเหรอเราอยู่ชั้นล่างเนี่ย
ใช่ผมหาอยู่
คือจะโซโล่อย่างนี้เลยเหรอ
เจอละ
ตาเนื้อหรือตุ๊กตาขาว
ขาวทางลงไหนวะเนี่ยเอ้ยมันมาแล้วหัวผมทะลุห้อง เฮ้ยผมหาทางลงไม่เจอวะอ๋อเจอละโอเค
เราไม่รู้เราหลบอยู่ห้องเผาแล้ว <laughs>
มันเผาพร้อมกันได้ไหมสองตัว
น่าจะได้มั้งไม่เคยลอง
ผมไม่มีไม้อะไร
อ่ะ จุดละ ยัด
ได้ไหม
ทรมาน เฮ้ยอยู่บนหัวเฮ้ย <laughs> คิวเงียบไปเลย
jump scare มัน jump scare ผมเลยอ่ะมันเกินไปไปไปแล้วไปแล้วเดินมาแล้ว
หาไม้มา เราจะเผาคิวทิ้งซะ
มา
กดคลิกที่เตาเผา
คุณกลับมาเป็นปกติ
สวย หาตุ๊กตาเนื้อเหอะเป็นการเราโดนหลอกกระจายแน่
นี่ไม้มีไม้เอ้ยโดนแบบนี้ก็ดีนะไม่เป็นไร มันเอาอีกแล้วผมแทงเอง
เฮ้ย คิวมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนจะเอาไอ้นี่จะเอาจะเอากุญแจ
ทางไหน
แจ นี่ไงกุญแจห้องนอน
ชิบหายละ
เฮ้ยอ้า
อ๋ออาร์ตเอาอีกแล้วมึงมานี่มึงมานี่มึงโดนเผาแน่อาร์ตมา มาห้องเผาเลยรอเลย
เฮ้ยมันไปห้องเผาแล้วมันไปลงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันตามผมว้าวตาย
<laughs> ตายสินะ
ฮ่า
ตายใช่ไหมตายใช่ไหม
ตายดิ ฮ่า
<laughs> เออ
หัวเราะหาพ่อมึงอะ
อะไร
โอ้
เออ